พร้อมนะโอเคพี่จะบอกอะไรให้ฟังว่าทำไม story พี่ถึงเป็น เก้า ปี แต่ที่เนี่ยมันไม่ถึง เก้า ปีหรอก มันมีที่มาที่ไป จริงๆ story พี่เนี่ย มันมีเอกลักษณ์เรื่องโลโก้ร้านพี่ไอ้โลโก้ร้านพี่ดั้งเดิมเนี่ย เนี่ยพี่เตรียมไว้ให้แล้วเป็นโลโก้แรกของพี่นะ แต่ตัวแรกอ่ะมันเป็นสีแดง โลโก้ที่ทำไว้เมื่อปีแรก ๆ เลยอ่ะมีแค่นี้ แต่ปัจจุบันเนี้ยโลโก้พี่ก็จะเปลี่ยนและเพิ่มขึ้นมา มันเป็นตัวหนังสือตัวฮกอ่ะมันติดอยู่ตรงเนี้ยตรงกลางจะเป็นโลโก้สีแดงคือตัว B นี้ที่มาที่ไปของไอตัวฮกเนี่ยมันมีที่มาที่ไปมันอยู่ ตัวฮกเนี่ยมันเป็นความหมายของคนจีนนะ มันแปลว่าโชคลาภเป็นความโชคดี และเป็นความมั่งคั่งของของคนจีนเขาความหมายเขาค่อนข้างจะดีอยู่ แต่ที่จริง ๆ ลึกๆของมันเนี่ยมันคือความหมายของพ่อค้าชาวจีนคนหนึ่งเขามีความซื่อตรง เลยทำธุรกิจแล้วมีเงินมีทอง มันเลยเป็นที่มาที่ไปของตัวฮกตัวนี้ โอเค เอาเป็นว่ามาเข้าเรื่องว่าทำไมถึง เก้า ปีฟังนะ